ถั่งเช่า ราชาสมุนไพร ถูกใช้ในตำรับแพทย์แผนจีนมานานนับพันปี เสริมสร้างภูมิต้านทานโรค เพิ่มสมรรถภาพทางร่างกาย ถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตเป็นสายพันธุ์ที่มีศักยภาพมากที่สุด เพราะเนื่องจากสรรพคุณด้านการต้านทานโรค การเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้เป็นอย่างดี สู่ยุคงานวิจัยมากมายทั่วโลกกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา เพื่อเปิดเผยความลับจากธรรมชาติของถั่งเช่า นักวิทยาศาสตร์พบว่าถั่งเช่ามีอินทรีย์สารสำคัญกว่า หก ชนิดที่มีประโยชน์ทางการแพทย์สามารถนำมาใช้ดูแลระบบสำคัญหลักของร่างกายแบบบูรณาการมากกว่าเห็ดชนิดอื่นๆ ประโยชน์ถั่งเช่ากับการดูแลระบบหลักของร่างกายแบบบูรณาการ ระบบการไหลเวียนเลือดน้ำเหลืองระบบการสื่อกระแสประสาท กำจัดของเสียในร่างกาย เพิ่มออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เพิ่มพลังงานเซลล์ ป้องกันและฟื้นฟูเซลล์เสื่อม ควบคุมปริมาณไขมันและน้ำตาลในเลือด ดูแลระบบต้านทานให้แข็งแรง ต่อต้านเชื้อรา ไวรัส และแบคทีเรีย ต่อต้านการเกิดเซลล์มะเร็ง ปรับสมดุลฮอร์โมน ถั่งเช่าเห็ดเป็นยาจากประโยชน์ที่มากมายของถั่งเช่า ถั่งเช่าจึงเป็นเห็ดที่ถูกนำมาใช้มากที่สุด จากความตั้งใจสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบัน เอ ซี เอ็กซ์ Herb เป็นฟาร์มเพาะเห็ดเลี้ยงถั่งเช่าสีทองเกรดพรีเมียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ภายใต้มาตรฐาน จี เอ็ม พี และ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า แห่งเดียวในประเทศไทย ที่สามารถตรวจสอบกระบวนการการผลิตจนถึงมือผู้บริโภค พร้อมใบรับรองปราศจากโลหะหนักปรอทและตะกั่ว เอ ซี เอ็กซ์ Herb ได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เพื่อร่วมพัฒนาต่อการต่อยอดนวัตกรรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในนามของคนไทย ถั่งเช่าสีขาว หนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทย สายพันธุ์ที่ถูกค้นพบและจดสิทธิบัตรโดย เอ ซี เอ็กซ์ Herb หนึ่งเดียวในโลก ถั่งเช่าสีขาวมีสารสำคัญสูงกว่าถั่งเช่าสีทองดังนี้ โครงการพัฒนาถั่งเช่าสีขาวของ เอ ซี เอ็กซ์ Herb ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ยุทธศาสตร์นานาชาติ Research and Development การวิจัยพัฒนายีนส์เพาะพันธุ์ และหน่วยงานศูนย์ศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทางพันธุวิศวกรรมเชิงพาณิชย์ มหาวิทยาลัยนานาชาติคองวน ประเทศสหรัฐอเมริกา เอ ซี เอ็กซ์ Herb มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาสายพันธุ์ถั่งเช่าสีทอง เพื่อเป็นทรัพยากรอันล้ำค่าของไทย สู่อุตสาหกรรมเห็ดเป็นยาแบบยั่งยืน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีร่วมกัน